อย่าไปพูดกันเรื่อยเปื่อยว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ไม่มีหลักเลยพูดไปได้ไงเป็นหลักประเสริฐยังไงนะ มนุษย์มีดีตรงไหนประเสริฐตรงไหน ท่านบอกไว้เลยมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ นี่สิตรงเนี้ยคุณสมบัติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ ฝึกแล้วเอาดียังไงก็ได้จะให้ประเสริฐเลิศยังไงก็ได้ แต่สัตว์ชนิดอื่นเนี่ยมันฝึกได้น้อยมันฝึกแทบไม่ได้แล้วมันอยู่ในสัญชาตญาณ นี่มนุษย์นี่ฝึกให้ดีให้เลิศให้ประเสริฐให้เป็นมหาบุรุษให้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นได้หมด ก็เลยเป็นโอกาสดีถ้าเรารู้จัก ใช้โอกาสนั้นก็จะพัฒนาชีวิตเนี่ยให้เจริญงอกงามจนเป็นผู้ประเสริฐเลิศแท้จริง นะเมื่อเป็นสัตว์ที่ฝึกได้และจะดีได้ประเสริฐเลิศได้ก็ต้องฝึกเพราะฉะนั้นท่านจะตามด้วยคำว่าฝึกได้แล้วต้องฝึก ถ้าฝึกแล้วประเสริฐถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่ ถ้าไม่ฝึกแล้วร้ายยิ่งกว่าสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะ ต้องฝึกเท่านั้นจึงจะเลิศประเสริฐเพราะฉะนั้นข้อดีของมนุษย์อยู่ที่ฝึกได้นี่เอง นั้นพระพุทธเจ้าจึงย้ำนักตรงนี้